สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนนะคะก็มาพบกันในช่วงบ่ายๆนะคะวันนี้เราก็มีแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมาแบ่งปันให้นะคะ ก็จะมีแนวทางแอดไต้ฟ้าแอดหัดพร้าวอาจารย์ไม้เอกอาจารย์นอตตี้อาจารย์กรกาฬสินธุ์แล้วก็แนวทางของแม่น้ำหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นชุดสามตัวสองตัวบนล่างแล้วก็เลขเด่นนะคะทุกคนก็รวมอยู่ในคลิปนี้นะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะคะทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เราไปเริ่มที่แนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะ ไปที่เลขเด่นแล้วก็ตามด้วยใบฟ้าพารวยนะคะ งวดนี้ก็เป็นหวยสัญจรนะคะที่จังหวัดบึงกาฬไปดูเลขเด่นกันนะคะให้เด่นบนล่างที่เจ็ดและแปดนะคะ เราไปดูชุดสามตัวใบฟ้าพารวยแปดเจ็ดห้า เก้าแปดห้า ห้าเจ็ดเก้าชุดสองตัวบนล่างเจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า แปดห้า แปดหกและก็แปดเก้า เน้นๆนะคะก็ดูที่ชุดสามตัวนะคะก็เน้นที่เจ็ดห้า แปดห้าแล้วก็เจ็ดเก้านะคะ ขอบคุณแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์ต่อไปไปดูแนวทางของแอดหัดพร้าวกันนะคะเราก็ไปเริ่มที่เลขเด่นกันนะคะแล้วก็ชุดสองตัวสามตัววันนี้ให้เด่นที่สามตัวเดียวนะคะบนล่างคือสามนะคะ เราไปดูชุดสามตัวสองตัวกันค่ะก็วิ่งรูดที่สาม สามสี่ สามห้า สามแปด สามสาม สี่สี่ชุดจับวินสามสี่ห้าแปดเน้นเน้นสามสี่สี่สามชุดสามตัวสี่สามสี่ห้าสามสี่แปดสามสี่แคปหน้าจอกันไว้นะคะท่านผู้ชมก็เพิ่งจะปล่อยมานะคะต่อไปเราไปดูแนวทางแอดไต้ฟ้ากันนะคะ แนวทางแอดไต้ฟ้าก็จะมีชุดสองตัวสามตัวด้วยนะคะเราไปดูนะคะให้วิ่งรูดที่หนึ่งชุดตัวเจาะหนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดและหนึ่งแปดนะคะ เราก็ไปดูใบเต็มนะคะก็จะมีชุดสามตัวนะคะ ชุดสามตัวนะคะหลักร้อยก็จะมีหก แปดและเก้านะคะเราไปเริ่มที่หลักหกกันนะคะ หลักร้อยนะคะ หลักหก หกหนึ่งสอง หกหนึ่งห้า หกหนึ่งหก หกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งแปด แล้วก็มาดูที่หลักร้อยนะคะ ก็จะเป็นเลขแปดนะคะทุกคน แปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งหก แปดหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งแปด ต่อไปก็จะเป็นหลักร้อย หลักเลขเก้านะคะ เก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งหก เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งแปด นะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็ไปซื้อลอตเตอรี่กันไว้นะคะ ก็ขอขอบคุณแนวทางแอดใต้ฟ้านะคะทุกคน ผลงานก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการเสี่ยงโชคกันนะคะ ดวงเฮงดวงปังกับท่านไหนก็จัดตามนะคะ ต่อไปเป็นแนวทางแม่น้ำหนึ่งนะคะทุกคน งวดที่ผ่านมาก็เข้าบนล่างนะคะ งวดนี้ก็ปล่อยมาแล้วนะคะทุกคน ก็ไปดูที่ชุดจับวินกันก่อนนะคะ ให้วินที่ หกศูนย์แปดเก้า ชุดสองตัวนะคะ ศูนย์หกเก้าศูนย์ หกเก้าแปดศูนย์ ชุดเน้นๆนะคะ เน้นสองคู่ แปดหก แล้วก็แปดเก้า ก็ให้เด่นที่ศูนย์นะคะ ฟันศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ สำหรับเลขขันน้ำมนต์นะคะ ก็ต้องรอก่อนนะคะ ยังไม่ทราบว่าจะมีหรือไม่นะคะ ขอบคุณแนวทางแม่น้ำหนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นแนวทางอาจารย์น็อตตี้นะคะ ทุกคน งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะคะ ก็แก้มือตามต่อนะคะ งวดนี้ก็ให้เด่นที่สามนะคะ ชุดตัวเจาะสองตัว สามเจ็ด เจ็ดศูนย์ สามห้า สามศูนย์ ศูนย์สาม ชุดสามตัว สามศูนย์เจ็ด สามศูนย์ห้า เม็ดเดียวเน้นๆ สามศูนย์ ศูนย์สาม นะคะ สำหรับเลขทูปก็รอก่อนนะคะ แคปหน้าจอกันไปไว้นะคะทุกคน ต่อไปไปดูแนวทางเอาไม้เอกกันนะคะทุกคน งวดที่ผ่านมานะคะ ก็แตกสามตัวตรงเลยนะคะ สามศูนย์เก้า งวดนี้ก็ปล่อยมาแล้วนะคะ ก็ลงไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ก็นำมาให้ดูอีกครั้งนะคะ งวดนี้นะคะก็สัญจรบึงกาฬนะคะ เลขสูตรนะคะ ก็ได้ที่ สามห้าแปด ตัดสองตัวนะคะ สามห้า สามแปด ห้าแปด นะคะทุกคน สำหรับใบนี้ ก็ดูไปทีละใบนะคะทุกคน เลขก็เหมือนเหมือนกันนะคะ ก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ เราก็ไปดูนะคะ ใบนี้เลขกำลังวันวันอาทิตย์ก็มี หนึ่ง สี่ แปด เลขประจำวันอาทิตย์ก็จะมี หนึ่ง ห้า แปด สอง นะคะ ก็ให้เด่นที่ ห้า และ สาม ฟันที่ ห้า นะคะ สามตัวก็มี สาม เก้า ห้า ก็จับตัดออกมานะคะ ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สาม ศูนย์ เก้า สาม นะคะทุกคน ถ้าชอบก็ไปจัดลอตเตอรี่กันไว้นะคะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นชุดเต็มนะคะทุกคน ก็เหมือนใบที่ผ่านมานะคะทุกคนแต่คัดมาแบบเน้นๆนะคะก็ให้เด่นห้า สามนะคะฟันที่ห้าก็มีเก้าห้า ห้าศูนย์ สามศูนย์ สามเจ็ด ห้าหนึ่ง เก้าสามนะคะชุดสามตัวห้า สาม เจ็ด สาม แปด ห้าช้อนเดียวสาม เก้า ห้าระวังแปดหนึ่ง หนึ่งแปดแล้วก็เลขที่ชอบมากนะคะทุกคนเลขสั่งอัดนะคะทุกคนห้าหนึ่งแล้วก็เก้าสามนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางอไม้เอกนะคะที่แบ่งปันแนวทางฟรีใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะทุกคนก็มีหลายๆท่านที่ติดตามแล้วก็มีโชคมีลาภกับอไม้เอกนะคะก็นำมาแบ่งปันก็ได้หลายปีแล้วนะคะทุกคนบางท่านก็ได้จับเงินหมื่นเงินแสนกันเลยนะคะผิดถูกก็ไม่ว่ากันนะคะไม่ว่าสำนักไหนอาจารย์ท่านไหนก็มีเข้ามีหลุด นะคะเงินของท่านก็ใช้วิจารณญาณให้มากๆนะคะ ตัวเลขก็คล้ายๆกันนะคะทุกคนหนึ่งใบสองใบสามใบก็คัดออกมาไว้ใบเดียวนะคะโดนใจตัวไหนก็นำไปจัดนะคะท้ายนี้ขอให้ทุกคนเฮงปังถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะถูกเลขท้ายสองตัวนะคะ กับหวยสัญจรจังหวัดบึงกาฬนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะคะไว้ใต้คลิปกันนะคะจะได้เห็นแนวทาง ก็พบกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ